สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามาเด้อจ้ากินก๋วยเตี๋ยวนำกันพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าพี่น้องมื้อนี้ วุ้นเส้นกับเส้นหมี่เอ้ยวุ้นเส้นกับหมี่เหลืองจ้าพี่น้องแซ่บๆนะน่องไก่หลายๆพี่น้องเอ้ยเปื่อย ละลายในปากเลยจ้าพี่น้อง จัดสุดพิเศษพี่น้องชุดใหญ่ มามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ชิมมันก่อนล่ะ <laughs> อืมขาดเปรี้ยวอีกนิดนึงจ้ะ คุณนะ มีเหลืองกับวุ้นเส้นจ้ะ อืม <laughs> กินเบิดนี่ก็คือสิอิ่มไปสองมื้ออยู่พี่น้องจ้า ใส่บักนาวกันจ้ะ ตะกี้บักนาวก็หลายหลายพี่น้องบัดนี้โลนเบิดล่ะ บ่มีแล้วบัดนี้ ยามมีก็จนเน่าถิ่มกองแผ่นดินอยู่พี่น้อง มาจ้า แซ่บๆแซ่บๆนำกัน เผ็ด อืมพริกเผาเพิ่นอย่างเผ็ดเลยจ้ะ เดี๋ยวสิได้ลุกไปเอาอัน บักนาวมาบีบใส่อีกก่อนพี่น้อง โอ้ย <laughs> แบบยาว โอ้จ้ายาวเกิน เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อืม โอ้ย <laughs> น้องเอ้ย ข้อยก็ได้ อืม ถั่วจ้ะหวานหวาน กะปิมานำ <laughs> อืม บ่มีพริก แค่พริกตัวนี้ก็เผ็ดแล้วพี่น้องพริกเพิ่นเผ็ดคัก มะระ อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่ขาดบ่ได้ก็คือมะระเนาะจ้ะ โหระพาบ่มีพี่น้องเสียดาย ขออนุญาตจ้ะ ยำบ่ได้กระดูก แต่ว่าเนื้อนี่เปื่อยเปื่อยดีค่ะพี่น้อง อืม มันอันก็ยำได้กินเลย กินเบิดกระดูกเลย อืม อืม อืมไป อืม บักถั่วเป็นบักถั่วแบบหลาแล้วนะพี่น้อง แต่จังซี่ละสบายใจปลอดสาร <laughs> มาจ้ะแซ่บๆ มามาพี่น้องมา อืม อู้ อืม ว่าสิไปเอาน้ำส้มก็ได้ ผ่านลูก สิไปเอาบักนาวก็ขานลูกพี่น้อง อืม โอ้ยวุ้นเส้นยาวคักค่ะ อืม แดดฝนจ้ะพี่น้องเอ้ยร้อนแฮง มาจ้ามาจ้า แซ่บๆนำกัน เป็นอย่างแห้งพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บจ้าพี่น้องขาประจำ เจ้าประจำโอ้เขาก็ว่าบ่ถูก มะระจีนจ้ะ ถั่วอวบๆ อวบๆกรอบๆพี่น้อง มัดละสิบบาท หอบเอา ได้หลาย มันบ่ค่อยงามแต่ว่ารสชาติ กรอบแล้วก็ปลอดสารเพราะว่ามันออกหล้าหมู่นะพี่น้องจนมันสิสุดสุดอะไรแล้ว อืม พ่อค้าก็บ่ ใส่เบิดยวงให้ดีคัก อืม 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 โอ้ยสิจามบัด <coughs> ออกฮอดดังพี่น้องบักพริกก็ได้อ้าวจาม พอจ้ะพี่น้องจ้ะมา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  ไปหาก๋วยเตี๋ยวมากินนำกันพี่น้องจ้ะ อืม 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 กินนำกันทั้งคนทั้งแมงวันจ้ะ ปัดหมดพี่น้องโอ้ย ฮ้อน แต่ก่อนเป็นคนกินจุเด้อพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม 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 ที่แรกย้านแต่บ่อิ่ม น้องจ๋า ที่แรกย้านแต่บ่อิ่มจ้ะพี่น้อง ขาดโหระพาเนาะ พี่น้องมันจั่งเข้ากันหอม อืม จัดการเส้นหมดแล้วจ้ะเหลือแต่ข้อมัน ขออำลาด้วยจ้าบัดนี้ น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอ ขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องโชคดีเด้อจ้าเด้อโชคดีมีชัยเฮ็ดหยังก็เป็นเงินเป็นทองเบิดเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ